รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาพบกับรถยนต์แบบโปรโมชั่นหายากกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถ Honda City ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง นะคะ ทำไมถึงบอกว่าหายาก เพราะว่าจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ จ่ายดาวรับรถกลับได้เลยค่ะ ไม่ต้องเช็คเครดิต วางดาว สองหมื่น บาท และผ่อนค่างวดกันต่อที่เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ได้ ยี่สิบสี่ งวดค่ะ หรือต้องการซื้อเงินสดนะคะ ราคาตัดสดก็มีค่ะทุกท่าน ราคาเงินสดคันนี้นะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Honda City รถยนต์ปี ศูนย์สอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วี เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดี แอร์เย็นขับขี่วิ่งได้ปกติ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ ใช้งานขึ้นลงครบปกติทุกบานเลยนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกปรับข้างไฟฟ้าได้ ใช้งานได้ปกติเช่นกัน ภาษีเต็ม เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ราคาย่อมเยาและยังผ่อนได้อีกด้วยนะคะ ท่านใดที่มองหารถยนต์ไปใช้งานกันอยู่นะคะ ต้องการแบบผ่อนสบายๆนะคะ ไม่เป็นภาระมากมายจัดไปใช้กันได้เลยนะคะ หวังว่าจะตอบโจทย์ท่านที่มองหาอยู่เลยทีเดียว สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็แนะนำให้เดินทางไปดูตัวรถตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ แอดมินเพียงแค่นำเสนอให้ชม ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ